ทั้งหมดเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ
จ้า นั่นใช่ไหมของ
สแกนจ่ายไหมอยู่ในถุงอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้คู่ใส่ไม่ได้ สแกนจ่ายใช่ไหมคะ
อืมสวยค่ะ สวย จ้าจ้าจ้าสแกนนะคะ เข็มขัดอันเท่าไหร่คะ เสียดายใช่ไหมคะ เสียดายเนาะไอ้ลายเนี้ยอยากได้เลยเนาะอุ้ยนี่จับทีแรกเลยนะที่จะเอาเอา อันนี้นั้นเนี่ย อือฮึไม่ชอบพื้นมันอ่ะหนู แล้วเอวเขา เอวเขาสามสิบสองเจาะไปได้ไหม คือเริ่มต้นสามสิบสองอ่ะ โอ้ไม่ใช่สิโทษทีนะสามสิบสี่สามสิบสี่สามสิบหกอะไรเงี้ย คือ สาม สามสี่ค่ะ
สี่รู
อือฮึ พอดีเขาเซลล์อะค่ะ เซลล์ ดิชคัสที่สามร้อยอะ อันนี้อันนี้เบอร์อะไรลูก
สามสิบเจ็ดค่ะ ใส่ได้พอดี
เปล่าไม่ใช่จะไปเอาไปให้น้องสาวแล้วทีเนี้ย ลืมไปว่าเกิดมัน อ่าเขาจะไซส์เล็กกว่าพี่อีกหน่อยนึงสาม
สามสิบหก
เล็กสุดเท่าไหร่
สามสิบหก
เล็กสุดใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาใส่แล้วเขาหลวมอยู่หรือยังไงแก้ไขได้ไหมลูก
เอามาเปลี่ยนได้ค่ะ
ใช่ไหม สุดอะ
เก็บใบเสร็จไว้ภายในเจ็ดวันแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้
ได้ จ้าจ้าขอบคุณมากมายงั้นอ่ะเอาเล็กสุดนะเพราะว่าเท้าเขาเล็กเขาตัวเล็กกว่าพี่ขนาด
อันนี้มันเหลือสามสิบเจ็ดนะ
โอ้ มีไหมมีไซส์เล็กกว่านี้ไหม
นี่คือเป็นกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า หาดูที่สามหกถ้าได้ก็ไปฝากเขาสักครู่ มีไหมสามหกแบบไหน
แม่ส่งไปสามคน
ดู ดูพี่สาวลองใส่ดูก่อนถ้าพี่สาวใส่ได้น้องสาวใส่ไม่ได้
เข้ามา
มีแต่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะชุดเซลล์
อ่ะ เอาลองดูถ้าใส่ไม่ได้ก็ขออย่างที่น้องบอกอะเนาะจ้ะ สามสิบหก เท้าก็นิดเดียวในตัวเตี้ยกว่าพี่อีก